พี่น้องลูกหลานบาโคทุกท่านมาแล้วครับ คลิปความก่อสร้างสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย พบกันวันนี้ วันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออนุญาตรายงานนะครับ รายงานถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับงานก่อสร้าง ประตูสแตนเลสตกลงเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประตูสแตนเลสนะครับ พี่น้องอ่าพี่น้องตาม Toy Kuwan มาแล้วครับ ประตูสแตนเลส พี่น้องเห็นฉากข้างหลังไหมครับ <laughs> ซุ้มประตูอ่ะ หลังคาศาลเจ้า วันนี้ช่างก็กำลังทำมากำลังขนคนมาเพื่อ จะมามุงหลังคา ศาลเจ้าแห่งความเมตตาธรรม Toy Kuwan กำลังเดินถ่ายให้พี่น้องเห็นถึง ความคืบหน้าเกี่ยวกับ งานก่อสร้างนะครับ พี่น้องดูซุ้มประตูเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว อ่า เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วช่างช่าง อ่าโครงหลังช่างหลังคาศาลเจ้าเขากำลังมาทำงานคืบหน้าอย่างเยอะเลย วันนี้ที่จะรายงานมี งานประตูสเตนเลสเสร็จ เทปูนเสร็จแล้วก็หลังคาศาลเจ้าแห่งความเมตตาธรรมก็กำลังไล่มุงมา แล้วก็รวบเรื่องรั้วเหมือนกัน รั้วเรือเราทำคือพูดง่ายเราฉาบใหม่หมดเลยเพราะว่า เราจะทาสีเหลืองตัดแดงแล้วก็ดาวทองอยู่ตรงกลางนะครับพี่น้องคอยติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับก่อสร้างนะครับ พี่น้องลูกหลานมาโคทุกท่านอยากจะบอกว่าเหตุที่ Toy Kuwan รายงานบ่อยๆเพราะว่า สุสานแห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคนทุกคนเป็นเจ้าของ ทุกคนมีส่วนร่วมเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลงอยู่นี่ล้วนแล้วแต่เกิดจากเงินที่พี่น้องเราบริจาคมาทั้งนั้นเลยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นเงินที่พี่น้องเราบริจาคมาทั้งนั้นเลยฉะนั้นแล้วการที่ Toy Kuwan รายงานบ่อยๆ ขอพี่น้องโปรดเข้าใจนะครับว่าเพื่อให้ ลูกหลานบาโคทุกท่านทราบถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับงานก่อสร้าง นะครับ วันนี้ก็อีกเช่นกันอีกงานหนึ่งก็คืองานแบ็คโฮขึ้นมาปรับที่ เพื่อทำถนนเพราะว่าที่ผ่านมา ฝนมันตกน้ำมัน ทุกน้ำมันเยอะ งานแมคโครทำไม่ได้เลยพอมันแห้งปุ๊บ อ่าผมในฐานะที่เป็น อ่าคน มีส่วนร่วมในการทำสุสานแล้วก็ ดูแลเรื่องก่อสร้าง ก็เอารถแมคโครมาจัดการ ปรับพื้นที่ ไม่ว่าจะ ทำถนนทำสระน้ำ ปรับปรุงใหม่แล้วก็เคลียร์พื้นที่ โมมาเพื่อจะทำการปลูกหญ้าซึ่งอยากให้พี่น้องลูกหลานบาโคทุกท่านเราได้โปรดติดตามแล้วผมอาจจะออกคลิปบ่อยๆอ่าก็เกรงใจพี่น้องบางท่านอาจจะ บอกว่าทำไมเยอะจังแต่ผมขออนุญาตอธิบายว่าเหตุที่เยอะเพราะว่าอยากให้พี่น้องลูกหลานบาโคที่ อ่า มีส่วนร่วมออกเงินจะได้รู้ว่าอ๋อเงินที่ท่านบริจาคมาทุกบาททุกสตางค์สมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม จะ คืนสู่สังคมในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะครั้งนี้เราทำสุสานเราก็จะรายงานเรื่องสุสานให้พี่น้องทราบตลอด พี่น้องดูนะครับ นี่รั้วเราเราฉาบใหม่หมดเลยเพราะว่าเราต้องการความสวยงามเข้ามาแล้วจะต้องดูดีให้สมชื่อสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยวันนี้อาจจะมีหลายคลิปหน่อยครับเพราะว่า งานแมคโครแมคโครก็ลงมาทำงานอย่างขมักเขม้นเลย งานสร้างซุ้มประตู ก็เอ้ยงาน สร้างศาลา ศาลเจ้าแห่งความเมตตาธรรมก็เต็มที่งานฉาบรั้วคือเราระดมสรรพกำลังที่มีอยู่ให้ สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม แห่งนี้เสร็จสมบูรณ์อย่างยิ่งใหญ่เพื่อพร้อมเพื่อจะ มีพิธีเปิดในวันอาทิตย์ ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าควบคู่กับงาน ผ้าป่าสามัคคีของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับ พูดแล้วพูดอีกว่าที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบางโคทุกคนทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนมีส่วนร่วมฉะนั้นแล้วอาทิตย์ที่สี่ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบห้ายังไงผมขอพี่น้องเรา มาร่วมกัน แสดง พลังแสดงความเป็นเจ้าของที่แห่งนี้นะครับ Toy Kuwan รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยสวัสดีครับสวัสดีครับ